ได้ทำการเคลียร์5สอรอบบริเวณถังหมู่ 10 หรือถนน ทาง สุนัข ได้ทำการหาของคุ้ยเขี่ยกิน จึงเป็นสาเหตุให้ถังล้ม เรา จึงต้องรัดถังหรือหาเสาปัก รัดเพื่อเป็นการลดความเสียเวลาจากการเก็บขยะมูลฝอยตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีหมู่ 10 23 1164ทะเบียน867147สระบุรี จึงเรียนมาเพื่อทราบ ครับผม ได้ทำการเคลียร์5สอรอบบริเวณถังหมู่ 10 หรือถนน ทาง สุนัข ได้ทำการหาของคุ้ยเขี่ยกิน จึงเป็นสาเหตุให้ถังล้ม เรา จึงต้องรัดถังหรือหาเสาปัก รัดเพื่อเป็นการลดความเสียเวลาจากการเก็บขยะมูลฝอยตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีหมู่ 10 23 1164ทะเบียน867147สระบุรี